สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องเออกลยุทธ์การตลาดที่เรียกว่า always-on marketing นะครับ หรือการตลาดแบบต้องเปิดตลอดเวลา โดยเฉพาะในแวดวงธุรกิจการศึกษานี่น่าสนใจมากครับ ข้อมูลหลักๆ ก็มาจากบทความที่บอกว่า always-on marketing เนี่ยแหละคือคำตอบ ถ้าไม่อยากโดนทิ้งไว้ข้างหลัง คือเหมือนกับว่าการทำแคมเปญเป็นช่วงๆ แบบเดิมๆ อาจจะไม่พอแล้วในยุคนี้
ใช่เลยค่ะ เพราะว่า always-on marketing เนี่ย คือการที่เราต้องสร้างตัวตน แล้วก็สื่อสารกับเอ่อลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายของเราอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ไม่ใช่แค่รอช่วงเปิดเทอมหรือช่วงมีโปรโมชั่นอย่างเดียว แต่ต้องพร้อมเสมอในทุกๆช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ อีเมล โซเชียลมีเดีย หรือแม้แต่แชทบอท
อ๋อครับครับ
ข้อดีมาก ๆ เลยก็คือมันไม่ใช่แค่การตอบสนองแบบทันทีทันใดนะคะ แต่มันเป็นการสร้างความสัมพันธ์ แล้วก็ความน่าเชื่อถือไปเรื่อย ๆ อย่างต่อเนื่อง ซึ่งอันนี้สำคัญมากนะคะ โดยเฉพาะธุรกิจการศึกษา
อืม จริงครับ เพราะการตัดสินใจเลือกที่เรียนนี่ใช้เวลาเนาะแล้วก็ต้องเชื่อมั่นมาก
ใช่ค่ะ ต้องเชื่อมั่นสูง แล้วข้อมูลล่าสุดจาก HubSpot ปี สองพันยี่สิบห้า ก็ย้ำเลยนะคะว่าแบรนด์ที่เอ่อพร้อมตอบโต้ตลอดเวลาเนี่ย จะสร้างความไว้วางใจได้ดีกว่าจริง ๆ ค่ะ
ๆ น่าสนใจมากครับ แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ HubSpot เขาเน้นช่องทางไหนเป็นพิเศษไหมครับสำหรับธุรกิจการศึกษาที่แบบว่าให้ผลตอบแทนคุ้มค่าที่สุด
อ่า จากข้อมูลที่เรามีนะคะ ช่องทางหลักๆ ที่ดูจะให้ อาร์ โอ ไอ สูง ๆ เลยก็คือ หนึ่ง. เว็บไซต์กับ SEO ค่ะ อันเนี้ยเป็นเหมือนด่านแรกเลยที่คนใช้หาข้อมูลแล้วก็ตัดสินใจสมัครเรียน
ครับผม
สอง ก็คืออีเมล อันเนี้ยจะใช้สื่อสารที่เอ่อเจาะจงมากขึ้นเป็นส่วนตัวมากขึ้นได้ สาม ก็คือแชทบอท อันเนี้ยเหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวเลย ตอบคำถามเบื้องต้นได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แถมยังเก็บข้อมูลไปใช้ต่อได้อีก
อืม ดีเลยครับ
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือโซเชียลมีเดียอย่างพวก Instagram YouTube TikTok ค่ะ พวกเนี้ยจะเข้าถึงกลุ่ม Gen Z แล้วก็ผู้ปกครองยุคใหม่ได้ตรงจุดมาก
ฟังดูเหมือนต้องใช้ทีมงานเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ถ้าต้องพร้อมตลอดเวลาขนาดนี้ หลาย ๆ ที่น่าจะกังวลเรื่องคนเรื่องทรัพยากร
จริงแล้วเราใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยได้เยอะมาก โดยเฉพาะสิ่งที่เรียกว่า เอ ไอ Agent หรือผู้ช่วยปัญญาประดิษฐ์นะคะ ที่ออกแบบมาทำงานเฉพาะด้านแบบอัตโนมัติเลย แล้วก็ใช้ร่วมกับ Automated Workflow หรือกระบวนการทำงานอัตโนมัติ
อ๋อ เอ ไอ Agent กับ Automated Workflow
ใช่ค่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ เช่น ตั้งอีเมล Automation พอมีคนคลิกดูรายละเอียดคอร์สในเว็บปุ๊บ ก็ส่งอีเมลแนะนำคอร์สที่เกี่ยวข้องไปให้เลยอัตโนมัติ
ครับ
หรือใช้ เอ ไอ Chatbot ที่เชื่อมกับระบบ ซี อาร์ เอ็ม อย่าง HubSpot ก็ได้ค่ะ ให้ช่วยตอบคำถามพื้นฐานอย่างค่าเรียนเท่าไหร่ ตารางเรียนเป็นยังไงได้ทันทีเลย ไม่ต้องรอคนมาตอบ
ไม่ต้องรอเลย ดีจัง มีเรื่อง Content Repurposing Agent ด้วยใช่ไหมครับ ที่เหมือนมี เอ ไอ ช่วยแปลงคอนเทนต์เดิมๆ ของเรา เช่น บทความดีๆ ในเว็บ ให้กลายเป็นโพสต์ลงโซเชียล หรือคลิปสั้นๆ หรือแม้แต่สคริปต์เสียงแบบที่เราคุยกันอยู่นี่
ถูกต้องเลยค่ะ อันเนี้ยช่วยประหยัดเวลาสร้างคอนเทนต์ไปได้เยอะมากๆเลย แล้วก็ยังมีการใช้ เอ ไอ ทำเอ่อ social listening ด้วยนะคะ คือคอยฟังว่ามีใครพูดถึงแบรนด์เราบ้างในโลกออนไลน์ พอเจอก็แจ้งเตือนทีมงานทันทีเลย อาจจะผ่าน Slack หรืออะไรก็ว่าไป ทำให้เราไม่พลาดโอกาสเข้าไปตอบหรือดูแลคนที่สนใจได้เร็วมากๆ
โอ้โห เร็วมาก
ใช่ค่ะ การตอบสนองเร็วๆ แบบนี้สำคัญมาก โดยเฉพาะถ้ามีเอ่อ feedback หรือมีคนสนใจเข้ามาถาม
โห ฟังดูแล้ว การวางแผนคอนเทนต์รายเดือนที่แบบ เคยใช้เวลาเป็นวันๆนี่ ก็น่าจะเร็วขึ้นมากเลยสิครับ
ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลบอกว่าเร็วขึ้นมากจริง ๆ นะคะ คืออาจจะใช้ เอ ไอ Agent อย่าง Breeze ของ HubSpot หรือเครื่องมือใน Canva หรือ ChatGPT ช่วยคิดหัวข้อ คิดแคปชั่น หา Hashtag อาจจะเสร็จได้ภายใน สิบห้า นาทีเลยก็ได้นะคะ
โห สิบห้า นาที
ค่ะ แล้วก็ยังใช้เครื่องมือช่วยแปลงคอนเทนต์เดิมเป็นหลาย ๆ รูปแบบ หรือที่เรียกว่า Content Remix แล้วก็ตั้งเวลาโพสต์อัตโนมัติได้อีก มีเคสจากลูกค้าจริงของ Ourgreenfish เลยนะคะ ที่พอเอาแนวทางนี้ไปปรับใช้เนี่ย อัตราการคลิกอีเมล หรือ ซี ที อาร์ เพิ่มขึ้นถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลย
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้ว engagement โดยรวมก็สูงขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ด้วยค่ะ
ตัวเลขน่าทึ่งมากครับ แล้วในทางปฏิบัติจริง ๆสำหรับธุรกิจการศึกษา มีเคสตัวอย่างที่เห็นผลชัดๆ จากแหล่งข้อมูลไหมครับ
มีค่ะ มีกรณีศึกษาที่น่าสนใจมาก ๆ เลยเป็นโรงเรียนติวเตอร์ในกรุงเทพค่ะ ทีมการตลาดเขามีแค่ สอง คนเอง งบก็จำกัดนะคะ แต่เขาใช้ HubSpot ร่วมกับ Line ซี อาร์ เอ็ม แล้วก็ เอ ไอ Agent ที่เราคุยกันไปนี่แหละค่ะ สร้างระบบ Always On ขึ้นมา
ทีมเล็กๆ ก็ทำได้
ทำได้ค่ะ อย่างเช่น พอมีคนแอดไลน์มาสนใจคอร์สเรียนใช่ไหมคะ ก็จะมีข้อความตอบกลับทันที พร้อมข้อมูลเบื้องต้น แล้วก็มี เอ ไอ ช่วยแนะนำคอร์สที่เอ่อน่าจะเหมาะกับคนคนนั้นจริง ๆ เป็น personalized recommendation เลย
อ๋อ แนะนำเฉพาะบุคคลเลย
ใช่ค่ะ แล้วยังสร้างแคมเปญโปรโมชั่นอัตโนมัติ ส่งให้ลูกค้าตามความสนใจหรือพฤติกรรมก่อนหน้าได้ด้วย
โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยครับ แปลว่าทีมเล็กๆ ก็ทำ always on marketing ได้จริงด้วยเคสนี้ แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างครับ
ผลลัพธ์น่าพอใจมาก ๆ เลยค่ะ จำนวนผู้สมัครเรียนเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ภายใน หก เดือนเท่านั้นเอง
ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในครึ่งปี
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือทีมเซลล์หรือทีมขายเนี่ย มีเวลาไปโฟกัสกับการให้คำปรึกษาแบบลึก ๆ แล้วก็ปิดการขายได้มากขึ้น เพราะว่า เอ ไอ มันช่วยจัดการงานตอบคำถามซ้ำๆเดิม ๆ ไปเยอะแล้วค่ะ
ชัดเจนเลยครับ นั่นก็สรุปได้เลยว่า always on marketing นี่ไม่ใช่แค่เทรนด์แล้วล่ะ แต่เหมือนเป็นมาตรฐานใหม่ เป็น new normal ที่จำเป็นจริง ๆ โดยเฉพาะในธุรกิจการศึกษาที่การแข่งขันก็สูง การเปรียบเทียบข้อมูลก็ง่ายมากๆ การที่เราจะรอให้ลูกค้าทักมาก่อน อาจจะไม่ทันการแล้ว การสร้างตัวตนที่พร้อมตอบสนองตลอด ยี่สิบสี่ เจ็ด นี่แหละ คือกุญแจสำคัญเลย สู่การอยู่รอดและก็เติบโตจริง ๆ ครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ แล้วก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงนะคะ ต่อยอดจากที่เราคุยกันมา คือในเมื่อ เอ ไอ เนี่ยมันช่วยให้การตลาดเปิดตลอดเวลาได้แล้ว ก้าวต่อไปในแวดวงการศึกษา มันอาจจะเป็นการใช้ เอ ไอ เพื่อให้การสนับสนุนการเรียนรู้เฉพาะบุคคลแบบต่อเนื่องตลอดเวลาด้วยหรือเปล่าคะ
โอ้ น่าคิดมากครับ
แล้วถ้ามันเป็นแบบนั้นจริง ๆ เนี่ยประสบการณ์ของผู้เรียนจะเปลี่ยนไปขนาดไหน จะเป็นยังไงบ้าง อันนี้น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ